งั้นตกลงตามนี้ พวกเจ้าต้องปกป้องข้าให้ปลอดภัย และข้าจะแบ่งปันข้อมูลการค้นคว้าให้กับพวกเจ้า
ไม่ใช่แค่การทำวิจัยที่อันตรายนิดหน่อยหรอกเหรอ ทำไมถึงได้กลัวอะไรขนาดนี้ล่ะ
ไม่ พวกเจ้าไม่เข้าใจ สถาบันนั้นมีกฎเป็นของตัวเอง เพื่อนำความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร จึงได้แต่งตั้งตำแหน่งขึ้นมาเพื่อดูแลนักวิชาภาควิชาการต่างๆ พวกเขาถูกเรียกว่า มาตรา
จ้า
และในหมู่พวกเขาก็มีผู้นำที่แสนน่ากลัวอย่างจอมมหามาตราอยู่ด้วย ถ้าถูกคนคนนั้นเพ่งเล็งเอาละก็ ไม่ว่าจะหนีไปที่ไหน ก็จะถูกจับได้เสมอ
เอาละเอาละ พูดซะน่ากลัวเชียวอย่างกับเล่าเรื่องผีเนี่ย
เจอตัวแล้ว
ฮะ เด็กเหรอ
ไม่ใช่ นั่นเขา เออ เออ เออเออเออ จะจะพวกสุนัขรับใช้รู้ไหมข้าลงทุนลง
หนทางกลับมันไกล เก็บแรงไว้ก่อนเถอะ ถ้ามีอะไรอยากจะพูด รอสอบสวนแล้วค่อยพูดจะดีกว่า